Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็ไปอยู่ในเกมOne Punch Man The Strongest นะครับผมก็เรามาประจำการอยู่ที่ ID Serve 12 นะช่วงนี้ก็จะเห็นเล่น เซิร์ฟ12 บ่อยขึ้นนะครับผมเพราะว่า LUNGYUT จะมาดันพลังเซิร์ฟ12 นะฮะให้มันถึง30 ล้านในเร็วๆนี้นะครับผมซึ่ง ID หลักตอนนี้เซิร์ฟ210 เนี่ยพลัง 30 ล้านไปแล้วนะฮะก็เป้าหมายก็จะเล่น 2 ID นี้เป็นหลักเลยนะฮะ ID เซิร์ฟ12 กับ ID เซิร์ฟ210 นะฮะจะดันพลังไปเรื่อยๆนะฮะแต่ก็จะสลับดันนะครับผมทีละ ID นะฮะโอเคก็วันนี้นะฮะเรามีภารกิจที่จะต้องทำคือวันนี้นะครับผมมันมีกิจกรรมของเจ้าตัว อาวุธเฉพาะนะอัญเชิญเฉพาะตรงนี้นะครับผมเป็นไอเทมเฉพาะจำกัดเวลานะฮะก็เรามีตั๋วดาวกระจายอยู่140ใบก็จะมาเอา2ชิ้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูว่า ระหว่างทางที่เรามาซื้อ ขนหางฟินิกซ์เนี่ยเราจะได้พวกอุปกรณ์สีส้มแล้วก็พวกเศษอะไรที่มันคุ้มค่าหรือเปล่าแล้วก็เยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปเราไปกันเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวเรา ไปดูอะไรนะ skill ulti ของมันน่ะที่เป็นของเดิมอะครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิมันเป็น skill ที่เราจะต้องมาดูนะครับผมว่าของเดิมมานะฮะโจมตีศัตรูในแนวนอนนะจำนวน3ครั้งสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับผม150% นะฮะแล้วก็เป็น damage โอกาส 70% นะทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ 70% 2 รอบนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่า เมื่อเราอัพไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเลยก็แล้วกันนะฮะผมท่านผู้ชมทุกคนครับขอไปเปิดก่อนว่าเราจะเกลือสักขนาดไหนกันเชียวนะฮะโอเคมาตอนนี้เรามาอยู่ที่ตู้ของมันแล้วนะฮะตู้อัญเชิญนะตู้อัญเชิญตั๋วดาวกระจายก็แล้วกันนะลุงขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะไปเลยครับผมมา1ดอกครั้งแรก ป๊าบเฮ้ยค้างเฮ้ยค้างโอ้โห ไม่มีกล่องส้มเลยนะ โอ้โหแต่ตอนนี้คือถ้าจะขึ้น4ดาวนี้คือขาดนิวเคลียสเฉพาะนะ ID LUNGYUT นะ ไป ID เซิร์ฟ12ตัวนี้นะมา ป๊าบ ยังไงโอ้โหมีกล่องส้มมา4กล่องนะฮะผมต้องกดยืนยันออกมาก่อนนะแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับผมไปกันต่อโอเคได้กล่องส้มมาอีก3กล่องนะครับไปต่อฮะ ปรับได้กล่องส้มมาอีก2กล่องแล้วก็เศษเป็น เศษม่วงฟินิกแมนมานะป๊าบโอ้โหกล่องส้มมาอีก2ชิ้นนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคผมไปกันต่อไม่มีกล่องส้มแต่เป็นเศษสีเหลืองของนกฟินิกแมนมานะไปต่อฮะปราบเขาให้โอ้โหกล่องส้มมาอีก3ครับผมท่านผู้ชมฮะ โอเคกล่องส้มก็ไม่มีเลยครับผมปี๊บ มารับมากันก่อนนะผมขนหางฟินิกนะฮะแล้วก็ โซ กล่องโซนะครับผมกล่องโซวิจัยนะฮะแล้วก็เป็นพวกวัสดุวิจัยนะฮะแล้วก็มีกล่องหีบเลือก skill นะครับโอเคไปจัดเรียบร้อยแล้วก็ไป reset ฮะ reset ครับผมไปรอบที่2อีก70ตั๋วดาวกระจายนะกดไปฮะไม่ใช่สิต้องมากดตรงนี้ดิ ป๊าบเศษสีส้มมาเลยนะครับผม3กล่อง3กล่องไปฮะ ป๊าบไม่ได้ฮะไปกันต่อแบบรวดเร็วนะเศษสีส้มก็มาอีกหนึ่งนะฮะ ไปฮะลด 50% โอเคเราได้กล่องส้มมาถึง2เลยทีเดียวแล้วก็อัญเชิญไปต่อครับทีนี้ไม่มีส่วนลดแล้วนะ ก็ได้กล่องส้มมาอีก4เฮ้ยได้กล่องส้มเยอะนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะรอบนี้นะฮะ ไปต่อครับผมป๊าบอัญเชิญมีส่วนลดนะรอบนี้ก็ไม่มีกล่องส้มไม่มีนิวเคลียสด้วยฮะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย กล่องส้มมาอีกหนึ่งครับหมดแล้วฮะรอบสุดท้ายโอเคครับผมก็ ปรี เศษจีนอสมาอีก15นะฮะ รับไป แล้วก็รับไป แล้วก็รับไปโอ้โหสุดยอดกันเลยทีเดียวครับผม มา กดรับไปปราบก็มี เหมือนเดิมครับผม ฟินิกแมนชิ้นส่วนแล้วก็ฟินิกแมนเฉพาะนะก็เป็นเศษชิ้นส่วนของฟินิกแมนกับ เศษขนหางฟินิกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกระเป๋าของเรากันก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็ ขอมา ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะฮะโอ้ไปกดไปเลยครับผมป๊าบก็ให้36เศษตอนนี้ก็เปิดได้2ครั้งนะ LUNGYUT ขอไปดูเศษ ขนหางหน่อยก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมครับมาเรามาดูเศษขนหางมี21เราก็ต้องจัดอีก29นะฮะ โอเคครับผม LUNGYUT ก็ต้องมาเปิดอีก29นะฮะเศษขนหางอีก29นะใช่ไหมครับผม โอ้โหมันก็เหลือแค่นี้โอ้โหอะไรเนี่ยใช่ไหม ขนหา21กับ29 50พอดีนะฮะยืนยันครับผม ป๊าบก็ผสานมาอีก1ชิ้นนะฮะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปขึ้น อุปกรณ์เฉพาะของมันกันเลยก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับก็ ตอนแรกนะมันจะมี damage อยู่ประมาณเท่าไหร่นะลืมแล้ว 70% หรือเปล่านะฮะไม่ถึง100นะสำหรับ การติดเผาไหม้นะแล้วก็ damage ของมันเนี่ยคือมันจะโจมตีต่อเนื่อง 150% นะฮะสำหรับตัวเจ้า นกฟินิกซ์นะนี่ครับผม 150% แล้วก็มีโอกาสติดเผาไหม้ 70% นะไปเดี๋ยวเราลองไปอัพกันก่อนนะไม่รู้ว่าจะมีของพอหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมครับไป การ์ดพิเศษตรงนี้นะครับผมก็อัพเลยนะ ปั๊บโอ้โหเนี่ยเราขาดครับผมเราขาดนิวเคลียสอีกเยอะเลยนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว LUNG YUT ขอไปหานิวเคลียสนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ เอาละครับผมหลังจากที่เราไปหาเศษนิวเคลียสมาเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็จะไปอัพกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปอัพกันเลยนะครับผมมา กดไปเลยครับผมป๊าบเขาให้นะฮะก็3ดาวเรียบร้อยนะกดไปอีกทีนึงครับผมเป็น4ดาวเลยครับผมป๊าบเขาให้ครับผมก็พลังโจมตีขึ้นมาเลยนะฮะ อีก 20% เลยนะเพราะว่าเราขึ้น4ดาวนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดู skill ulti ของมันกันก่อนก็แล้วกันนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะก็โอ้โห skill ulti ของมันนะฮะก็จะเพิ่มมาเป็น 180% ของพลังโจมตีเลยนะฮะแล้วก็ โอกาสเกิดเผาไหม้นะครับผม 100% นะครับผมทำให้เป้าหมายเผาไหม้ 100% 2 รอบนะฮะ 120% damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตีนะฮะโอ้โหครับผมไป ก็เดี๋ยวเราไปเปิดของส้มกันก่อนนะฮะก็ของส้มของเรามีอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่า จะได้อะไรคุยเป็นกางเกงป่าเถื่อนครับผม ไอ้จ้ะ LUNG YUT ขอเป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะหรือเป็นโจมตีกับ damage cri ก็ได้หรือเป็นโจมตีความเร็วก็ได้นะครับผมสำหรับชิ้นป่าเถื่อนชิ้นนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ปั๊บโอ้โห โจมตีป้องกันนะครับผมท่านผู้ชมครับ อะไรกันครับเนี่ยไปต่อฮะ ไปต่อครับภาษาเลยนะครับผม ปั๊บ เป็นถุงมือสายฟ้านะฮะเรามาลุ้นออฟกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นออฟอะไรนะฮะปั๊บโอ้โหโจมตีความเร็วชิ้นหมวกนะฮะเฮ้ยดีจัดเลยครับผมกำลังอยากได้พอดีเลยนะครับผม โอเคฮะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับการเปิด อุปกรณ์สีส้มนะไปเราไปเปิดสีม่วงกันปะโอ้โห HP damage cri ก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีแล้วก็เป็นเซตนักดาบมานะครับผมโจมตีเปอร์เซ็นต์สีม่วงครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรจะดวงดีขนาดนี้โอ้โห ของดีใช้ได้นะฮะ ไป HP ป้องกันนะฮะอีกทีนึงครับผมสำหรับอุปกรณ์สีม่วงนะฮะ ป้าป้องกันโจมตีนะฮะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู damage ความรุนแรงของมันแล้วก็ เราไปดูว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะฮะโอเคนะขอที่บวกก่อนที่บวกไม่ได้แล้วนะตันแล้วที่108นะฮะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มจากการตี RPGNN ก่อนก็แล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ก็ต้องขอลองดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมไป โอเคยุงเจอยุงนะครับผมก็จัดไปที่ ulti ของหงลูกไฟบรรลัยกันของลุงยุทธก่อนนะครับผมเผาไหม้ไปเลยครับผมจังหวะนี้ด็อกเตอร์จีน่าแตกไปเลยแล้วก็ตามด้วยยุงจู่โจมพริบตาของลุงยุทธนะครับผมไปครับผมตายไปแล้วครับผมเกียร์โลเกียร์โลแล้วก็ตามด้วยลูกเตะหลายชั้นนะผมงัดยอดหน้าไปที่โกเคสึครับผมแตกไปเลยนะครับผมสำหรับโกเคสึของ RPGN แล้วก็ตามด้วยจู่โจมพริบตาของ RPGN ครับโอ้โห คือยิงฟรีสปอร์ตนะครับลูกเตะราชันของ RPGN ต่อยไปที่เตะไปที่โกเคสึของลุงยุทธก็แตกเหมือนกันนะครับผมเอาแล้วครับผมทีนี้ครับผมมาดูหงลูกไฟบรรลัยกันของ RPGN ครับผมยังเป็นอาวุธธรรมดาอยู่นะครับผม2ดาวนะฮะตามไปด้วยกิโลกิโลตีธรรมดาแล้วก็ยุงไล่จกครับยุงไล่จกไป2,200,000 damage นะฮะแล้วก็ต่อยหน้าไป1ทีครับผมโบรอสลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยทันทีนะฮะแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกัน ulti แบบหล่อเท่ครับผมหล่อเท่ครับผม สวยงามจัดๆแล้วก็ไล่จกไปอีกหนึ่งทีครับผมมา ulti ครับผมจู่โจมพริบตาจังหวะนี้แตกครับผมเรียบร้อยฮะชนะไปนะครับผมเอาละครับผม ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะลองไป ประทะแล้วนะครับผม ปะทะกับกายหงิดของเราครับผมไปเลยฮะกดเลยครับผม90เพชรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า <laughs> เราจะแพ้หรือเปล่านะครับผมในทีมที่กายหงิดไม่มีโบลอสเลยนะครับผมเหมือนกายหงิดจะเอามาไว้ให้ลุงตีหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ulti แบบหล่อเท่ไปฮะจังหวะนี้6,600,000 damage นะครับผมด็อกเตอร์จีน่าแต่แล้วก็ดู ulti หงลูกไฟบรรลัยกันของกายหงิดนะครับผมแบบธรรมดายังไม่เผาไหม้โอ้โหด้วงแตกเลยครับผมของลุงยุทธครับผมมาดูครับผมจู่โจมพริบตาฟ้าป๊าบเข้าให้ครับผม3,400,000 damage นะฮะแล้วก็มาดูยุงจู่โจมพริบตาของกายหงิดกันหน่อยก็แล้วกันโอ้โห1ละ13 ล้านเลยนะครับโอ้โหแตกในพริบตาแล้วก็โกเคสสื่อของลุงยุทธครับผมจัดไป1ดอกครับผม ราชานั้นฟ้าตายนะครับผมแล้วก็เป็นเกโลเกโลปล่อย ulti มานะครับผมเกโลเกโลของกายหงิดนะฮะทีนี้ก็เป็น โกเอสึครับผมตอกส้นมาที่โกเอสึลูกยุทธนะตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันนะครับผม skill ulti สุดเท่ครับผมเผาไหม้ครับผมเรียบร้อยครับไล่คอไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยโอ้โหเกโลเกโลอึดจัดๆเลยนะฮะเกียโลเกียโลอึดจัดๆเลยของกายหงิด หงลูกไฟบรรลัยกันของกายหงิดครับผมไล่จกไปอีกหนึ่งทีโดยยุงครับไม่เป็นไรครับผมแตกไปเรียบร้อยครับจู่โจมพริบตาของลุงยุทธครับจังหวะนี้มาดูกันบ้างโอ้โหครับ3,800,000 damage แตกไปเลยแล้วก็เป็นจู่โจมพริบตาของ โกเคสึลุงยุทธรีเลือดขึ้นมาครับผมยังไงครับผมไล่จกไปหนึ่งทีโดยยุงของลุงยุทธครับผมมา โอ้โหเคาะธรรมดาแล้วก็เป็นยุงหรือเปล่ายุงไล่จกไปหนึ่งทีแตกหรือเปล่าไม่แตกครับผมอีกหนึ่งทีครับผมแตกหรือเปล่าไม่แตกครับโอ้โหเคาะหนึ่งทีไม่แตกไล่จกไปหนึ่งทีครับผมไม่แตกครับผมโอ้โหยืนได้ตาจัดๆเลยนะครับผม3 turn แล้วนะฮะมาหงลูกไฟบรรลัยกันแบบเผาไหม้เพลิงเผาไหม้สุดหล่อสุดเท่โอ้โห1,900,000 damage ไล่จกไปหนึ่งทีก็ยังไม่เอาแตกไปแล้วครับผมดีๆครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันของการกินมาบ้างนะฮะมา ครับผม 903,000นะครับไล่จกไปหนึ่งทีครับผม damage อยู่ที่เท่าไหร่ไม่มี damage ให้เห็นเลยนะครับผมมาจู่โจมพริบตาครับผมจกไปที่นกของกายหงิดนกของกายหงิดก็ ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าตายแล้วเกิดได้แล้วตอนนี้โกเคสึของลุงยุทธแตกไปเรียบร้อยแล้วนะผมหมัดโกเคสึมาจังหวะนี้ยังไงครับจกลุงยุทธทีแตกครับผมเรียบร้อยครับผมแพ้ไปนะฮะ โอเคครับผมก็กายหงิดเขาจัดทีมโดยที่ไม่ต้องใช้โบรอสก็สามารถยืนได้เลยนะครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยลุงยุทธได้เห็น skill ของนกฟินิกซ์ที่แบบหล่อเท่นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการเปิดอุปกรณ์เฉพาะแล้วก็รีวิว skill ulti สุดเท่แบบหล่อเท่แบบเพลิงเผาไหม้บรรลัยกันที่แบบขั้นสุดยอดนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย